ไม่เคยเห็นเลย
ใช
กับครอบครัวซัม่ซุงรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจมาก แล้วก็เปิดตัวใหม่ด้วย แล้วก็ตัวเองก็มาลุคใหม่ด้วย ใช
เออ่ ชอบไหมคะลุคนี้
นี่เออชอบ
ชอบชอบ ก็ถือเป็นอะไรที่ไม่เคยลองมาก่อนหนูก็จะดำเนินลุคนี้ไปอีกยาวๆ
จริง
จริงเหรอ
เออ
เหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
ถ้าพี่จะถามเลยว่าเราจะมาในสายเซ็กซี่
อะไร
ไม่คือแปลว่าจริงๆคือพอหลังจากนี้ก็จะเห็น
เน่เน่
เน่
มากขึ้นก็พยายามจะออกมาทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้น ออกจาก safe zone มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วผู้หญิงเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนโค้งๆอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วโอ้โห
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อ่า
ทำไมถึงอยากที่จะปรับลุคตัวเลย
ก็คิดว่าอยากเปิดรับอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็อยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองด้วย เมื่อก่อนแบบจะไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว ไปเลย
อ่า ไม่แต่วันนี้
ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ว่าแบบเอ้ยเราอยากที่จะแบบออกจาก safe zone ตรงนี้อะไร
ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆเฉยๆใช่ใช่
อ่า พอได้ออกมาทำแล้วมันรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่น่าเบื่อใช่
อ่า
อย่างเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่กล้าจังเลยแต่พอมาทำเออมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นใช่
เออ
ผลตอบรับก็ออกมาดี ดีหรือเปล่าคะ
เออ
อ่าดีไหมเรามา
จริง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 ๆพอมันจะถึงแล้วมันมีความเคอะเขินไหมอ่ะ
ไม่แต่เรา
ฮะ
มันมีความเขินมีความกังวลอะไรไหมอ่ะ
ไม่นะไม่ไม่หนูโอเคเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยพี่ๆที่ให้กำลังใจด้วยค่ะ
แปลว่าพอเราปรับลุคเราก็ต้องมีถามคนรอบข้างว่าเอ้ยเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งคนรอบข้างเขามีคอมเมนต์เราว่า
แน่นอนคนรอบข้าง cheer up ยิ่งพี่สาวแสนสวยแบบเอาเลยนี่เอาเลยเต้นเลย
จริงเหรอ
อ่า
เอาเลยใช่
แปลว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่า
<laughs>
ชอบชอบแหละยังไม่ถามเลยไม่รู้เลย
อ่า อ่ะไม่งั้นพี่ถามเราอย่างตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างสดใสแค่ไหน
ก็อย่างที่บอกหนูพยายามแบบปรับโครงสร้างชีวิตใหม่ คือรู้สึกว่าแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นช่วงอีกเฟสหนึ่งของชีวิตที่แบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองทำอะไรใหม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเราเฟสนี้เราตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรบ้าง
ความรัก
ๆตั้งเป้าอยากทำอะไรบ้างทำอะไรที่ไม่เคยทำเช่นแต่งชุดโป๊มากขึ้น
แรงมากหนูก็พูด
แล้วไป
เซ็กซี่เซ็กซี่แล้วกันเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วกัน
ตรงเกินลูก
เซ็กซี่ไปลองชุดอะไรที่แบบตัวเองไม่กล้าใส่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่งหน้าในลุคที่ไม่เคยแต่งใช่ อย่างก่อนหน้านี้หนูก็แบบแต่งหน้าสีฟ้าไปแล้วใช่ก็ได้ลองทำอะไรใหม่
ความรักมีส่วนไหมครับ
ๆเอ่อส่วนมากมาจากตัวเองมากกว่าที่แบบอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วหรือเปล่า
รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วด้วย แล้วก็อยู่ในรู้สึกว่าในวัยที่ตัดสินใจอะไรเองได้แล้วด้วย แต่ก็มีถามแม่นิดหน่อย แต่ว่าแม่ก็แบบนี่โตได้อีกลูก
อ่า
อ่ะ
อ่าฮะ
จริงเหรอ
โตได้อีกใช่แม่
คุณแม่ cheer up แม่ cheer up
แม่ชอบแม่ชอบแม่ชอบใช่
แปลว่าชีวิตตอนนี้ของเน่เน่รู้สึกว่ามันแบบสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วก็เลยอยากขอลองหาอะไรใหม่ๆทำด้วยค่ะ
อ่า ออกนอกกรอบเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือต้องทำออกนอกกรอบออกจาก safe zone ใช่
แสดงว่าก็คือสดใสทุกอย่าง
สดใสทุกอย่างค่ะ
อ่า
ทั้งจิตใจทั้งชีวิตตอนนี้โอเค
ใหญ่
โอเคโอเคโอเคมากๆเลยใช่
เพราะเห็นว่าเน่ไปพักผ่อนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนที่ไหนอ่ะ
ไปเที่ยวพักผ่อนบ่อย
ไปเที่ยวก่อน
อ๋อใช่ก็หลายที่ก็เลิกไป ครับใช่ก็ไปมาก็สนุกดี
ได้รู้สึกไงบ้างเราได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมานานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำแต่งงาน
ปรับ
ก็รู้สึกยังไงบ้างที่อะไรนะคะ
ได้ใช้ชีวิต
ที่แบบว่ามีเวลาให้กับตัวเองพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ได้ใช้
ก็คือหนูอะแบบหยุดพักงานไปช่วงหนึ่งเลย เพราะว่าอยากจะไปหา inspiration เพื่อที่จะได้มาแต่งเพลงใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอหยุดไปปุ๊บ เออมันก็ไม่มาเนาะ inspiration
อ่าไม่มาเลยเหรอ
เออแล้วมันกลายเป็นว่าอยู่บ้านเราก็เบื่อ แล้วก็แบบเออทำไงดีก็เลยแบบลองสร้างกิจกรรมอะไรบ้างไหมที่เมื่อก่อนไม่เคยไป
อ่า
เช่นเมื่อก่อนจะเทนัดเพื่อนตลอด
อ๋อ
เวลาเพื่อนแบบนัดไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ก็แบบชวนเพื่อนไปข้างนอก
อ่า
ใช่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาครอบครัวไปเที่ยว
อืม
แต่มันเห็น
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นเพลงของเนเน่ก็เกี่ยวความรัก
อะเกี่ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
ความรักไงเพราะว่ามันแต่งเพลงก็ต้องมี
เรื่องความรักเลย
มันเกี่ยวอะไรกับที่หนูพูดเมื่อกี้
inspiration ไง
อ่า
ไม่หมายถึงว่าบอกว่าเพลงนี้
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแต่งเพลงเผื่อแนวแบบปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ไปไง
อ๋อ
เออนะวันนี้คือแบบเพลงจะเกี่ยวกับความรักมากขึ้นไหม
ไม่ทราบเลยเพราะหนูต้องรอไอเดียแบบเหมือนยูเลกาค่ะใช่ใช่หนูต้องรอให้มันแบบปิ้งแล้วก็แต่งอะไรประมาณนั้นใช่
ความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเนเน่
โอเคค่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆใช่ก็ราบเรียบราบรื่นดีค่ะ
กับเรื่อง
ใช่
มีความสุขในทุกวัน
เป็นรักไหม
ก็มีความสุข <laughs> happy ดีค่ะ
ที่จริงเราให้กำลังใจกันยังไงอ่ะ
ก็ให้กำลังใจยังไงแต่ละคนเนาะก็จะมีเรื่องแบบไม่แบบเขาเรียกไงเรื่องที่เราต้องการกำลังใจเนาะแล้วก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบว่า อยู่ก็อยู่ปลอบใจเขาอะค่ะใช่
อ่า เวลาปลอบใจเขาเป็นไงบ้างเนเน่
หนูปลอบใจ <laughs> หนูปลอบใจเขาก็แค่อยู่เป็นเพื่อนเขารับฟัง ที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันแค่นั้นเองแหละคนที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนอะ
อ่า
ค่ะอืม
โอเคนะ
สุดท้ายแล้วให้เนเน่ฝาก feature ของเราที่เมื่อกี้ present บนเวทีกับครอบครัวซัม
อ่า
ได้
ซุง
เพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราได้มาเป็น
เออใช่ก็จะ
ใช่ไหม
present เหมือนเมื่อกี้ตอนที่เราหมุนตัวค่ะเอออ่ะหนึ่งสองสาม
ที่มาอยู่อ่า
อ่า
ค่ะ 10 30 วิเริ่มค่ะ
อ่า ได้กว่านี้
ยังไงบ้าง feature ที่เป็น
เจอ
present นิดนึง present นะพูดเนี่ยเอาเป็น
ก็นะคะ feature ของเน่นะคะก็จะเป็นตัวที่สามารถ generate รูปของเราเนี่ยไปเป็นสไตล์แบบว่า comic ได้ด้วยเป็น 3D ได้ด้วย หรือว่าจะเป็นภาพ sketch ได้ด้วยนะคะ generate ด้วย Portrait Studio นะคะก็เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้ใช่
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรา
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรานะคะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
หันหน้ามาหน่อยนะคะขอหันหน้า
อ่ะเน่เขาถ่ายรูปกันลูก
โอเค อ๋อ
อันนี้เขาถ่ายนี่ลูกหนึ่ง
star คนใหม่ล่ะ sexy star คนใหม่
อันนี้กี่เน่กี่เน่กี่เน่กี่หนึ่งสอง
เนี่ยไปหันมาทางนี้ใหม่ลูกมัน
โอเคค่ะถ่ายกัน
น้องพี่นะลูกโอเค โอเค
อันเน่เน่เน่กล้องพี่ค่ะกล้องพี่ มีความสุขเออร่วมมือกัน
มีความสุขได้ค่ะ
เออ
แล้ว
เออ ตัววันนี้ตัว
คนไหน
เน่เน่
ขอแบบ เดินหน้าเดินหน้า
เออ อ่ะให้บิดหน้าเบมาบิดหน้ามาบิดหน้ามา
เออ เค้กลอดช่องทำให้คนเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ๊ยใช่ลืมเค้กลอดช่องเค้กลอดช่องจะเปิดที่สยามแบบเพิ่มแบบตลอดนะคะ สามารถไปกันได้
เออ กินแล้วเซ็กซี่นะ
เนเน่เค้กทุเรียนของเธอยังต้องมีคิวยาวขนาดไหนเนี่ย พี่รัดคิวได้ไหม
แป๊บนึงยังขายอยู่ใช่ไหม
ยังขายอยู่ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสวยมา
อ่ะพอนับอ่ะพอนับอ่ะ
กินแล้วสวยเหมือนเนเน่
แล้ววันนี้เน่ๆก็ทุเรียนมาฝากเราค่ะ
คุยกันก่อน
สวยมากต้องซัมซุงค่ะสวย
เออขอแค่รับในการจองคิวให้ทันก่อน
แน่ใจเลยแต่ก็มีนะโอเคสองสาม
แสดงว่ารายการมัน
รู้จักรู้จัก
เคยกินไหม จริงเหรอไม่ค่อย
เนเน่ก็ยังต้องไปต่อคิวเหมือนกัน
โอเคไหมคะ
โอเค